ท่านประธานคะในยุคสมัยแห่งวิกฤตผู้นำนะคะมีแต่สิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันค่ะทุกอย่างดูยากลำบากไปหมดนะคะแม้แต่ประชาชนอย่างพวกเราจะแยกโจรออกจากตำรวจก็ยังแยกยากมากนะคะ เกิดวิกฤตศรัทธา ต่อเนื่องเป็นลูกระนาดไปถึงองค์กรทุกองค์กรนะคะองค์กรตำรวจค่ะการสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดมานะคะเป็นเวลาตลอดเดือนนี้นะคะเราได้เห็นแล้วว่าเป็นการสลายการชุมนุมที่เกินกว่าเหตุไม่ได้สัดส่วนและคฝ.ทำตัวเป็นผู้ปะทะกับฝูงชนเสียเองนะคะมีการยิงแก๊สน้ำตาใช้กระสุนยางโดยไม่จำเป็นไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะ คนที่มาร่วมชุมนุมนะคะแต่คนที่อยู่ในบริเวณนั้นเช่นคนที่แฟลตดินแดงก็ได้รับแก๊สน้ำตาจนเสียสุขภาพไปหมดนะคะ ผู้หญิงมือเปล่าอายุเพียง67ก็ถูกตั้งข้อหาทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตั้งข้อหาร้ายแรงมีคลิปเป็นหลักฐานพยานและงานนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องโดนดำเนินคดีกับล่าสุดค่ะที่น่าสะเทือนใจกับคนไทย พวกเรามากที่สุดนะคะเมื่อ2วันก่อนคลิปผู้กำกับใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวนะคะซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อรีดทรัพย์ค่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะดิฉันขอทวงถามการปฏิรูปองค์กรตำรวจดังที่มีเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญปี 60 ว่าจะทำการปฏิรูปตำรวจบัดนี้ไปถึงไหนแล้วคะดิฉันขอทวงถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านเป็นผู้ดูแลกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าท่านจะมีความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์อย่างนี้อย่างไรในเมื่อการ ปฏิรูปองค์กรตำรวจไม่เกิดขึ้นและยังมีคำสั่งคสช.ให้รวบอำนาจการบริหารองค์กรตำรวจเข้ามารวมศูนย์ในส่วนกลางไม่มีการกระจายอำนาจเป็นต้นเหตุให้มีการซื้อขายตำแหน่งโยกย้ายวิ่งเต้นนะคะดิฉันนะคะ แด่ความโง่โอหังปล่อยปละละเลยและฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนตัวเล็กตัวน้อยนะคะในฐานะที่ดิฉันเป็นตัวแทนประชาชนคนที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีดิฉันขอมอบสิ่งนี้ค่ะท่านประธาน ถุงดำสิ่งนี้นะคะขอมอบให้ท่านนายกรัฐมนตรีไปพิจารณาเอานะคะว่าท่านจะใช้กับตัวเองอย่างไรบ้างขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญคุณธิติพัฒน์นะครับตามด้วย นางสาวจิราพรสินธุไพรนะครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตบางกะปิวังทองหลางพรรคพลังประชารัฐวันนี้ดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานอยู่ด้วยกัน3เรื่องถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะเรื่องแรกนะคะเป็นผลกระทบจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มบนถนนรามคำแหงช่วงระหว่าง แยกพระราม 9ไปจนถึงแยกบ้านมานะคะได้มีการปิดบล็อกท่อระบายน้ำจากในซอยย่อยบนถนนรามคำแหงอย่างเช่นซอยรามคำแหง 12 ซอยรามคำแหง 26 ซอยรามคำแหง 36 ซอยรามคำแหง 36/1 นะคะเลยทำให้ในซอยต่างๆนี้มีท่อระบายน้ำเพียงแค่ด้านเดียวนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมขังอยู่ในหมู่บ้านนะคะเป็นเวลากว่าสัปดาห์แล้วก็ทำให้ดิฉันเนี่ยต้องลงไปในพื้นที่เพื่อตรวจสอบปัญหาน้ำท่วมขังปรากฏว่าทางผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยได้นำเครื่องสูบน้ำเนี่ยไปตั้งไว้อยู่หน้าปากซอยแต่ว่าไม่ได้เปิดนะคะก็เลยอยากนำเรียนหารือท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะที่ท่านกำกับดูแล การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มให้กำชับผู้รับเหมาในการที่จะเปิดเครื่องสูบน้ำในช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักด้วยนะคะเรื่องที่2นำเรียนหารือท่านประธานผ่านไปยังท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ได้โปรดตรวจสอบอาคารที่มีอายุตั้งแต่30ปีขึ้นไปบริเวณโดยรอบที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าทั่วทั้งกรุงเทพมหานครเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะคะส่วนเรื่องที่3นะคะขอนำเรียนท่านประธานหารือไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะที่ท่านกำกับดูแลการแข่งแห่งชาติได้จัดสรรงบประมาณในการที่จะขุดลอกท่อระบายน้ำบริเวณซอยนวมินทร์8ซอยนวมินทร์10ซอยนวมินทร์12ซึ่งเป็นพื้นที่ของการแข่งแห่งชาติและก็มีหมู่บ้านของการแข่งแห่งชาติอยู่บริเวณนั้นนะคะซึ่งตรงนั้นเป็นบริเวณลุ่มต่ำนะคะทำให้เวลาฝนตกมีน้ำท่วมขังตลอดเวลาอยากนำเรียนหารือท่านประธานผ่านไปท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กำชับการแข่งชาติให้ได้ดูแลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ ต่อไปเชิญ คุณจิราพรนะครับตามด้วย คุณสาครเกี่ยวข้องนะครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพรสินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต5พรรคเพื่อไทยวันนี้ดิฉันขอปรึกษาหารือในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับการแก้ปัญหาโควิด -19 ในที่เกิดขึ้นกับหลายจังหวัดทั่วประเทศค่ะเพื่อนำเรียนปัญหาดังกล่าวผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักของโรคโควิด -19 ในกรุงเทพมหานครค่ะรัฐบาลมีนโยบายส่งผู้ป่วยออกต่างจังหวัดแต่ประเด็นปัญหาก็คือว่ารัฐบาลส่งผู้ป่วยกลับบ้าน แต่ไม่ได้มีการจัดสรรงบประมาณที่เพียงพอให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดต่างๆเพื่อบริหารจัดการรับมือกับจำนวนผู้ป่วยที่ทะลักกลับสู่ภูมิลำเนาหลายโรงพยาบาลค่ะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่นต้องขอรับบริจาคเป็นการเร่งด่วนเพื่อสร้างโรงพยาบาลสนามสร้างศูนย์พักคอยแล้วก็จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆเพื่อใช้ในการคัดกรองแล้วก็ดูแลผู้ป่วยหลายแห่งค่ะระดมทุนไม่ทันต้องไปเชื่อร้านค้าไว้ก่อนพอได้เงินบริจาคก็จึงจะนำไปใช้หนี้คืนนี่คือความไม่พร้อมไม่มีแผนรองรับที่ชัดเจนของรัฐบาลผลักเชื้อออกต่างจังหวัดแล้วก็ผลักภาระให้กับประชาชน ดิฉันขอนำเรียนว่าในระหว่างที่เรายังไม่มีวัคซีนที่ดีฉีดให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงดิฉันขอนำเรียนผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาลค่ะขอให้จัดสรรงบประมาณอย่างเพียงพอเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในแต่ละจังหวัดสามารถใช้บริหารจัดการวิกฤตโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะขอให้ยกเว้นค่าสาธารณูปโภคต่างๆเช่นค่าน้ำค่าไฟให้กับโรงพยาบาลสนามแล้วก็ศูนย์พักคอยรวมถึงขอให้พิจารณาจัดสรรงบประมาณเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครต่างๆซึ่งทำงานเสมือนด่านหน้าร่วมกันกับพี่น้องอสม.ทั่วประเทศปัจจุบันค่ะได้รับเบี้ยเลี้ยงจากกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเพียงผลัดละ120 บาทเท่านั้นค่ะดิฉันจึงขอนำเรียนท่านประธานนะคะขอให้ส่งผ่านไปยังรัฐบาลพิจารณาดำเนินการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เป็นการเร่งด่วนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่านสาครนะครับตามด้วยท่านวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมสาครเกี่ยวข้อง ประชาธิปัตย์จากจังหวัดกระบี่ครับ อยากจะเรียนท่านประธานฝากไปยังท่านรัฐมนตรีคมนาคม อธิบดีกรมทางหลวงแผ่นดินไปถึงแขวงการทางในจังหวัดนะครับเรื่องการติดตั้งป้ายขอให้ติดตั้งป้ายโอเวอร์เฮด บริเวณทางออกถนนกระบี่ขนอม คือทางหลวงหมายเลข 44 บรรจบกับทางหลวงหมายเลข 4 ถนนเพชรเกษมบริเวณตำบลบ้านกลาง เป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมากเพราะว่า ไม่สามารถที่จะมองเห็นในจุดตัดต่างๆและทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้เกิด เรื่องการสูญเสียเป็นอย่างมากอยากให้ทาง แขวงการทางและก็กรมทางหลวงแผ่นดินไปติดตั้งป้ายโอเวอร์เฮดในบริเวณดังกล่าวเพื่อเตือนให้พี่น้องประชาชนซึ่งใช้รถใช้ถนนในบริเวณถนน Southern Seaboard ซึ่งเป็นถนนที่กว้างและก็ดีมาด้วยความเร็วสูงทำให้ ลดอุบัติเหตุกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาก เรื่องต่อไปครับเรื่องขอให้กรมทางหลวงแผ่นดินไปติดตั้งเสาไฟฟ้าชนิดเสาสูงหรือเสาไฮแมสนะครับบริเวณสี่แยกอ่าวลึกถนนเพชรเกษมสี่แยกอ่าวลึกเป็นย่านชุมชนของอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่อยากจะได้แสงสว่างในบริเวณ สี่แยกอ่าวลึกซึ่งประกอบด้วยโรงเรียนประจำอำเภอโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์โรงพยาบาลอ่าวลึกอีกทั้ง ธนาคารและก็ย่านการค้าอยากให้ทางกรมทางหลวงแผ่นดินได้ จัดเสาไฮแมสขนาดสูงแสงสว่างขนาดสูงไปติดตั้งให้บริเวณสี่แยกดังกล่าวครับ แล้วก็ อยากให้เรียนไปยังกรมทางหลวงอีกแล้วนะครับ อยากให้ไปปรับปรุงบริเวณไหลทางบริเวณแยก บริเวณหน้ามัสยิดบ้านกลางซึ่งเป็นมัสยิดประจำอำเภออ่าวลึกครับ เนื่องจากหน้าบริเวณ มัสยิดบ้านกลางซึ่งเป็นมัสยิดกลางของอำเภออ่าวลึกมีพี่น้องประชาชนไปประกอบศาสนกิจ แล้วก็มี ไม่มีไหลทาง อาจจะเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนที่ไปประกอบศาสนกิจได้อยากให้กรมทางหลวงได้ไปขยายช่องจราจรทำเป็นแนว และก็ปรับภูมิทัศน์เพื่อเป็นความสวยงามแล้วก็ลดอุบัติเหตุลดอันตราย สร้างความสวยงามให้กับมัสยิดประจำอำเภอด้วยครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ต่อไปเชิญท่านวิสุทธ์ ตามด้วยท่านวิรัตพันธุมผลนะครับ
ท่านประธาน สภาที่เคารพ กับผมนายวิสุทธิ์ชัยนรุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาพรรคเพื่อไทยเขต2ท่านประธานครับ ผมมาพูดในวันนี้เพื่อจะบอกท่านประธานกรุณาได้ทำหนังสือ ถึงท่านนายกรัฐมนตรี ด่วนมากด่วนที่สุด นั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพะเยาและภาคเหนือทั้งหมด คือปัญหาราคาข้าวในขณะนี้ ข้าวกข10หรือข้าวเหนียวสันป่าตองกำลังออกสู่ตลาด ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ ปีที่แล้วยังขายข้าวเหนียวสันป่าตอง หรือกข10ได้กิโลละ 11-12 บาท ปีนี้ขายได้กิโลละ4 บาทผมมีใบเสร็จนะครับท่านประธาน เดี๋ยวจะฝากให้ท่านไปให้นายกด้วย ขายได้แค่กิโลละ4 บาทนี่มันขาดทุนแล้วครับท่านประธานก็อยู่กับชาวไร่ชาวนาก็ควรจะรู้เรื่องนี้ดี เรื่องสำคัญที่จะต่อจากนี้อีกก็คือ อีก2 เดือนนะครับ60 วัน ข้าวหอมมะลิ ที่ดีที่สุดในจังหวัดพะเยาก็คือข้าวจากทุ่งรวงทองข้าวจากทุ่งรอ ก็จะออกสู่ตลาด ผมเองได้เป็นห่วงชาวบ้านนะครับไปสอบถามโรงสีต่างๆเขาว่าปีนี้จะไม่รับซื้อข้าวเนื่องจากข้าว เปลือกที่ซื้อมาปีที่แล้วยังไม่ได้ขายเลย อันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับมันจะเป็นปัญหา ของชาวไร่ชาวนาเกษตรกรทั้งประเทศ ท่านนายกอย่าได้อยู่นิ่งเฉยผมไม่มั่นใจในตัวท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องราคาข้าวเพราะคราวแล้วท่านมาตอบในสภาท่านยังไม่รู้จักหันไปถามนายกสมคิดว่านี่ข้าวอะไรข้าวอะไรอันนี้คือปัญหานะครับทุกข์ร้อนของพี่น้องชาวนาอย่าได้นิ่งเฉยครับถึงเวลานั้น ผู้แทนก็ไม่ควรจะอยู่ในสภานะครับถ้าข้าวขายไม่ได้ไม่มีที่รับซื้อ เราก็คงต้องออกไปช่วยพี่น้องชาวนากลับมา เชิญท่านกลับบ้านได้แล้วครับถึงเวลานั้นนี่คือความทุกข์ร้อนพี่น้องชาวนา บอกมายังท่านนายกรัฐมนตรีท่านประธานรีบทำหนังสือนะครับ